อนรับเข้าสู่อนุบาลรวมพลนะคะ วันนี้ แบมบี้เบนจี มาเล่นด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อห้าซับนะทุกคน แบมบี้ชื่อ Imposter แล้วเราชื่อห้าซับนะทุกคน ไปค่ะทุกคน อ้าว ไปค่ะทุกคน อ้าว อ๋อ แบมออกเกมหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละคนกัน คนละคนกัน โอเค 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 ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย คุยมุดท่อ คุยมุดท่อ แก แกอย่าไปทางนั้น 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 สีน้ำเงินมุดท่อบลูเวนทุกคน สีน้ำเงินมุดท่อ สีน้ำเงินมุดท่อทุกคน น่ากลัวมาก มุดท่อโชว์เลย คืออะไรอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ แบมมี่ก็ไม่เชื่อเราอ่ะ อ้าว ออกเหรอ แปลว่าเหลือ impostor อีกหนึ่งคนนะคะ มันก็เริ่มไม่ใช่ มัน เราเริ่มไม่ไว้ใจแบมบี้แล้วล่ะ แกเป็นใช่ไหม ยอมรับมา ใช่ไหม ฉันว่าแล้ว โอ้ยแบม นั่นก็ว่าแล้วทำไมมาโหวตฉัน เพื่อนสนิทที่ไว้ใจนะคะทุกคน จากช่อง Bambi Benjee นะคะทุกคน B A M B I แล้วก็เว้นวรรค B E N J E E นะคะ double E ค่ะ โอ้โห แล้วก็เนียนมาก เนียนเวอร์ คืออะไรอ่ะ เนียนมาก ไอ้แบม เราไม่ต้องรอให้สำเร็จท้าแล้วนะคะทุกคน เราไม่ทันอยู่แล้วแหละ ดูจากท่านะ แบมคือแบบ ตามไปถล่มค่ะที่ช่อง Bambi Benjee ค่ะไป ทุกคน ทุกคนตามไปถล่ม คือแล้วแบบไม่มีใครมาแก้ แก้สิแก้ แก้ เออ แก้ เอา มันน่าโมโห ทุกคนอยากเป็นอิมมั่งอ่ะ เป็น crewmate อีกแล้ว ตาต่อไปฉันจะไม่เชื่อใจแบมบี้แล้วนะคะ คนที่ชื่อ impostor เนี่ย อย่ามายุ่งกับฉัน อ้าวแบมบี้หาย แบมบี้หาย คือเนียนมาก แล้วก็เนียนไป อ้าว ตายเลยเหรอ ตายไวจัง self report ปะเนี่ย เพราะทุกคนเพิ่งไปเองนะ มันจะฆ่าไวไปปะ ฆ่าไวไปไหมอะ ถ้าไม่ใช่ก็แบมแล้วล่ะ <laughs> เราไม่ไว้ใจเพื่อนทุกคน ไม่ไว้ใจเลย อ้าวโหวตตัวเองอีก คืออะไรอะ งง งงดิ อ้าวเป็น impostor ด้วย ฆ่าเองโหวตเอง impostor เล่นไม่เป็นมะเนี่ย เราเริ่มอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เอ้ย เอ้ย หลากสี หลากสี เราจะเล่นจนกว่าเราจะเป็น impostor ดีไหมเนี่ย เป็น crewmate อีกแล้วอ่ะ คือโชคชะตาไม่ก้าวก้างเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไปกันเลยนะ สามสี่คนไปกันไป มุดท่อมาเหรอ เฮ้ย แล้วมีแต่ quest สั้นๆทั้งนั้นเลย ดีใจ นี่ก็ win ง่ายๆปะ โอ้โห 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 แบมจะฆ่าใช่ไหม จะฆ่าใช่ไหมไอ้แบม เอ้า เป็น quest ที่ค่อนข้างยากนะทุกคน ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ เนี่ยไว้ตาที่เราเป็นนะเราจะฆ่ามันก่อนคนแรกเลยคอยดูโห อ้าวจับได้เว้ย ดีใจดีใจ ดีใจเพื่อนโดนจับได้เพื่อนโดนจับได้ เพื่อนโดนจับได้ เพื่อนโดนจับได้เพื่อนโดนจับได้ดีใจดีใจดีใจ หอยยะหอยยะหอยยะ อือหือ ต้องดูแล้วค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเชื่อคำของสีส้มไหม รู้สึกร้องไห้เหลือเกิน อยากจะร้องไห้เหลือเกิน เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา อืม ทำไมสีเขียวไม่โหวตนะ เดี๋ยวคะแนนโหวตมันก็เท่ากันหรอก รู้สีเขียวเป็น <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นอนนี้แล้วก็รอสีเขียวไปด้วยความ ร้องไห้ โอ้โห แอบอ้างชื่ออีก เป็นเพื่อนที่ไม่ควรไว้ใจจริงๆ ค่าไม่พอคือแอบอ้างชื่อ อย่างน้อย เธอก็ต้องไปดีนะ ไปค่ะ สตาร์ทเลยค่ะ เราไม่รอคนช้าค่ะ เรา เอามาด้วย สีส้มมาไป ครบทีมมานะ ไป คือเรียกได้ว่าแบบ ดูไปยาวๆให้ตาเปื่อยไปเลยทุกคน ครูมีอีกแล้ว แกเป็นแน่ๆเลยอะ เราไม่เคยเชื่อแบมบี้อีกต่อไปแล้ว แบมบี้เป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ทำไมอะมันต้องมีดาวน์โหลด Data ด้วยเหรอ อย่างน้อยเราก็ไม่อยากโดนฆ่านะคะ sabotage อีกแล้ว ซาอะไรกันเก่งนักหนา ซาอะไรกันเก่งนักหนา ไปดาวน์โหลด Data ค่ะทุกคน สีส้มอาจจะเป็นนะคะ เพราะว่าสีเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันนะ ดูสิว่า task เราจะเสร็จไหม เราอยากทำ task ให้เสร็จนะคะ โอเค task เราเสร็จแล้ว อุ้ยสีส้มกดพอดีเลย โอ้ โอ้ คงจะรู้ว่านะใครอ่ะ <laughs> ฉันก็อยู่คนเดียวสีส้ม ก็ นะ สีดำอยู่กับสีเขียวเป็นคนสุดท้าย นี่มีการมาโหวตเราด้วย เป็น impostor จริงๆ เป็นอิมจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้ หอยอะหอยหอยอะ เป็น impostor ผู้อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ สตาร์ทเลยแล้วกันนะทุกคนเราเป็นคนใจร้อน มีคนโทรหาแล้วด้วยค่ะ <laughs> คนสิริกัลยาค่ะ เรารับไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราทำคลิปอยู่ เป็น crewmate อีกแล้วว่ะ คืออะไรอ่ะ คือไม่เข้าใจ คือ โอกาสที่แบมบี้จะเป็นเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงเฉียดฟ้านะทุกคน เราเลยไม่ระแวงคนอื่นเท่าไหร่นอกจากเพื่อตนเองนะคะ อ้าว เฮ้ยสีดำตาย อ้าวครูมาแล้ว ใครฆ่า ใครฆ่า ต้องรีบเกี่ยวนะคะทุกคน ตอนนี้ครูมานะคะ บ๊ายบายค่ะ